เลยมาทำงานนะคะทุกคน มาแพ็คของนะจ๊ะ แพ็คเบาะนะคะ ที่ร้านมุราซากิเนาะ ลูกสาวคนโตจ้ะทุกคนเนาะ เลยก็มาทำงานช่วยลูกสาวอะจ้ะ หลานไปโรงเรียนนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยก็มาทำงานตรงนี้จ้ะ ฝึกงาน ฝึกงาน ยังไม่ถนัดเนาะ ฝึกงาน ฝึกงาน ฝึกทำมาจากทุกคนเนาะ ฝึกนะคะทุกคน เดี๋ยวมาฝึกกันจ้ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรมา
อะไรมา
เลยมาทำงานนะคะทุกคน มาแพ็คของนะจ๊ะ แพ็คเบาะนะคะ ที่ร้านมุราซากิเนาะ ฝึกทำมาจากทุกคนเนาะ หลุด หลุด นะ ทำหลุดจ้ะ พนักงาน ฝึกงาน ฝึกงาน ยังไม่ถนัดเนาะ ฝึกงาน ฝึกงาน อันนี้ไปไว้ที่ไหนอะ
อันนี้
มาฝึกทำงานห่อเบาะนะคะทุกคนเนาะ เลยก็มาฝึก
อะไรมา
ฝึกงาน ฝึกงานยังไม่ถนัดเนาะ ฝึกงาน ฝึกงาน ทำของหลุด ฝึกทำมาจากทุกคนเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอาก็มาติดอีกละ
เอาอย่างอื่นไปก่อน
เอาก็มาติดอีกละ
เอาอย่างอื่นไปก่อน สวัสดีค่ะ
ต้นไม้ละ เลยมาทำงานนะคะทุกคน มาแพ็คของนะจ๊ะ แพ็คเบาะนะคะ ที่ร้านมุราซากิเนาะ พนักงานทุกคน เดี๋ยวก็เอาทำอันนั้นตก ทำอันนี้ตก เดี๋ยวอันนี้ก็ติดอีกละ
สวัสดีค่ะ
อันไหนเราไม่ฝึกเราก็ไม่รู้อะจ้ะ เราต้องฝึก ฝึกทำให้ได้ ฝึกนะคะทุกคน เดี๋ยวมาฝึกกันจ้ะ งานจะไม่ทันจ้ะทุกคนเนาะ อย่าเลยต้องมาช่วยทำด้วย ฝึกงาน ฝึกงาน ยังไม่ถนัดเนาะ เอาก็มาติดอีกละ
เอาอย่างอื่นไปก่อน
ฝึกนะคะทุกคน ไอ้นั่นมาฝึกมันจ้ะ
เอาไปบ่อย
พนักงานทุกคน เดี๋ยวก็เอาทำอันนั้นตกทำอันนี้ตก
เดี๋ยวช้อปปิ้ง
เดี๋ยวอันนี้ก็ติดอีกละ เลยมาทำงานนะคะทุกคน มาแพ็คของนะจ๊ะ แพ็คเบาะนะคะ ที่ร้านมุราซากิเนาะ ฝึกทำมาจากทุกคนเนาะ ลูกสาวคนโตจ้ะทุกคนเนาะ เลยก็มาทำงานช่วยลูกสาวอะจ้ะ หลานไปโรงเรียนนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยก็มาทำงานตรงนี้จ้ะ ลูกสาวคนโตจ้ะทุกคนเนาะ เลยก็มาทำงานช่วยลูกสาวอะจ้ะ หลานไปโรงเรียนนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยก็มาทำงานตรงนี้จ้ะ
เอาไปบ่อย
พนักงานทุกคน เดี๋ยวก็เอาทำอันนั้นตกทำอันนี้ตก
เดี๋ยวช้อปปิ้ง
เดี๋ยวอันนี้ก็ติดอีกละ เลยมาทำงานนะคะทุกคน มาแพ็คของนะจ๊ะ แพ็คเบาะนะคะ ที่ร้านมุราซากิเนาะ
ก็เดี๋ยว
ทำของลูก
เอาไปบ่อย
พนักงานทุกคน เดี๋ยวก็เอาทำอันนั้นตกทำอันนี้ตก
เดี๋ยวช้อปปิ้ง
เดี๋ยวอันนี้ก็ติดอีกละ ลูกสาวคนโตจ้ะทุกคนเนาะ เลยก็มาทำงานช่วยลูกสาวอะจ้ะ หลานไปโรงเรียนนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยก็มาทำงานตรงนี้จ้ะ คนใหม่เหรอ ฝึกทำมาจากทุกคนเนาะ หลุดนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยมาฝึกก่อนจ้ะ
ฮะ อ๋อ แป๊บนึง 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 บอกเขารอแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวไปก่อน บอกไว้
บอกอย่าเพิ่งเอา
ฝึกทำมาจากทุกคนเนาะ งานจะไม่ทันจ้ะทุกคนเนาะ ยายเลยต้องมาช่วยทำด้วย หลุด นะ ทำหลุด